ไพ่สำหรับน้องเอมนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลย 8-90% พี่ให้แบบนั้นนะ ในคำถามที่ว่าหน้าที่การงานเป็นอย่างไร ก็ ไพ่ King of Swords เนี่ยคือคุณก็ได้งานที่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณได้ตั้งใจเลือกหรือว่า สิ่งที่คุณพยายามจะมองหามัน ตอนนี้คือคุณได้ทำมันแล้ว คุณได้อยู่ที่นั่นแล้วนะคะ เป็น งานที่มีเงินตอบแทนนะคะ มีมิตรภาพที่ดีๆที่อยู่ที่ทำงานนะคะ ส่วนไพ่ที่เสียใบเดียวก็คือเป็นเรื่องของความสับสนในจิตใจนะ คือเอมเป็นคนที่มีพื้นฐานดวงเรื่องของ ความสับสน หรือว่าเรื่องของความคิดอยู่แล้ว มันเป็นวิบากกรรมนะคะ พอเรามีสิ่งนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันจะจับเราทันทีเลย มันเป็นวิบากกรรมที่เกิดจากความคิดเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาพี่เคยแนะนำเนาะเวลาขอพรหรือขออะไรแล้วเนี่ย เราอาจจะเป็นบุคคลที่ไม่สามารถไปขออย่างงู้นขออย่างนั้นได้นะคะ เราอาจจะขอให้หลุดพ้นจากความคิดที่มันสับสนซับซ้อนนะคะ หรือว่าขอให้มีคนที่มาช่วยนำเราออกจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ภาพรวมหน้าที่การงานดีมากๆเลยนะคะ3ใบนี้เป็นไพ่ที่เราสามารถรับมือกับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้แก้ปัญหาได้นะคะแฮปปี้มีความสุข เป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถมีแง่คิดนะคะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่เป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้คือในหน้าที่การงานแทบจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เรื่องความไม่ไว้วางใจหรือความไว้วางใจก็อาจจะระมัดระวังเรื่องของคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเนาะก็คือมันเหมือนเป็นเด็กอะนะแล้วมันอาจจะมีความเป็น LGBTQ ด้วยนะก็เหมือนกับนิสัยพวกเพศที่3นะคะระวังแค่นั้นเองนะคะมันไม่มีไพ่ในลักษณะของการหักหลังนะคะ ส่วนเจ้าที่เจ้าทางก็ยินดีไปกับเรานะคะ ไปกับงานที่เราได้นะคะ ท่านก็โอเคกับเรานะคะ อย่าลืมนะที่สำคัญที่เคยบอกไว้ตลอดว่าดวงเราเป็นดวงที่ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางเวลาเราเข้าไปที่ไหนนะคะ ส่วนที่ถามว่าเรื่อง จะแบบ ได้เลื่อนขั้นปรับโปรไหมนะคะนี่นะคะ เรียกว่าถ้าคุณเนี่ยทำงานดีนะคะ คุณทำงานดี3ใบนี้นะคะ มันจะนำมาสู่ไพ่ที่เป็นบทสรุปก็คือเป็นเรื่องที่น่ายินดี การขยับขยายสาขาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ นั่นหมายความว่าคุณก็จะพ้นโปรและทำงานอยู่ที่นี่ได้อย่างแฮปปี้มีความสุข